นี่นะคะ เจอสองสาว
อย่าลืมแมงเขียวนะคะ
ก้อยกับกิเจอกันแล้วสองพี่น้อง ชมพูอ่องต่อง สองพี่น้องเจอกันแล้วค่ะ น้องก้อยชลินีกับน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะพ้อกันแล้วค่ะ ในงานเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้ายี่ห้อหนึ่งค่ะ ที่ขายเกี่ยวกับกลูตากับคอลลาเจนนะคะ น้องก้อยชลินีกับน้องยูกิเพ็ญผกานะคะโอตาฮักทั้งคู่ค่ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะ สองพี่น้องมาพ้อกันได้จั่งใดพ้อกันเพราะว่าสินค้ายี่ห้อหนึ่งค่ะ สินค้ายี่ห้อนี้จับน้องก้อยชลินีกับน้องยูกิเพ็ญผกามาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันค่ะ ทั้งๆที่น้องก้อยชลินียังบ่มีค่ายค่ะ แต่ว่าน้องยูกิเพ็ญผกามีค่ายค่ะ คือค่ายไหทองคำนะคะเนาะยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะ เห็นบ่ค่ะว่าดาราศิลปินนี่เขาเจ้ารู้จักกันหมดค่ะ เขาเจ้าสิร่วมงานกันได้ค่ะบ่จำเป็นต้องค่ายเดียวกัน เขาเจ้าบ่มีอิหยังบาดหมางกัน น้องยูกิกับน้องก้อย เป็นพันธมิตรกันค่ะ บางคนอาจสิมองว่าน้องยูกิกับน้องก้อยนี่ค่ะบ่เป็นพันธมิตรกันค่ะเนาะ ความเหมือนของสองคนคือว่าน้องก้อยชลินีก็เป็นนางเอกหมอลำ น้องยูกิเพ็ญผกาก็เป็นนางเอกหมอลำค่ะ น้องก้อยชลินีก็เป็นนางเอกหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ น้องยูกิเพ็ญผกาก็เคยเป็นนางเอกหมอลำ นางเอกหมอลำเสียงวิหคค่ะ คือเป็นนางเอกหมอลำทั้งคู่ค่ะ คือว่าน้องสองคนก็มีความเหมือนคือว่าน้องลาออกโดยความบ่สำบายใจคือกันค่ะเนาะ แต่ว่าบ่สำบายใจเรื่องหยังกะก็บ่ได้ไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของน้องค่ะเนาะ แต่ว่าก็มีคนบูลลีคนดราม่าคล้ายๆกันค่ะ คือว่าน้องเป็นหยังจั่งโตนฮ้านทั้งสองคนค่ะเนาะ แต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ทุกคนมีโอกาสได้ค่ะ ทุกคนมีโอกาสสิโตนฮ้าน ทุกคนมีโอกาสสิไปไสก็ได้ค่ะเนาะ ฉีกสัญญาหยังก็ได้ค่ะ เหตุผลแล้วก็มาชี้แจงกันทีหลังค่ะว่าเป็นหยังจั่งไปจากหมอลำเสียงวิหค ไปจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ มาชี้แจงกันทีหลังค่ะ ทุกคนต้องมีเหตุผลค่ะ จั่งใดจั่งเฮ็ดแบบนั้นลงไปค่ะเนาะ บ่แม่นเฮ็ดไปโดยพลการดอกค่ะ ทุกคนต้องมีเหตุผลในใจค่ะ น้องก้อยก็สิมีเหตุผลอย่างหนึ่ง น้องยูกิก็สิมีเหตุผลอย่างหนึ่งค่ะ แล้วสองสาวนี่ก็เป็นคนอีสานคือกันค่ะ น้องยูกิเพ็ญผกาก็เป็นคนชัยภูมิค่ะ น้องก้อยชลินีก็เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ เป็นคนอีสานคือกันค่ะ เว้ากันรู้เรื่องค่ะเนาะ เป็นพี่กับน้องค่ะ เป็นเว้าเป็นเว้ากันคือคือพี่กับน้องเว้ากันค่ะเนาะ น้องก้อยชลินีอายุ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ น้องยูกิเพ็ญผกาก็อายุ สิบห้า ค่ะ น้องยูกิเพ็ญผกาก็อายุยังน้อยค่ะเนาะก็เป็นน้องค่ะเนาะนับถือเป็นน้อง นับถืออันน้องก้อยชลินีเป็นเอื้อยค่ะ เป็นพี่กับน้องกันค่ะเว้ากันกะนุงกะนิงค่ะตาฮักค่ะ เป็นตาฮักสวยตาฮักนิสัยดีทั้งคู่ค่ะ น้องยูกิก็ก็ออกซิงเกิลใหม่ค่ะเนาะคือเพลงอันฮักลาหน้าพ่อแลค่ะ ก็ได้ล้านวิวแล้วค่ะก็ดีใจนำน้องค่ะ ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าค่ะ ที่เอานางเอกหมอลำทั้งคู่ค่ะ มาแสดงเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าให้นะคะเนาะก็เป็นอันอีหยังที่แปลกใหม่คือกันค่ะเฮ็ดให้วงการนี้ฮือฮาอีกครั้งค่ะเฮ็ดให้วงการนี้มีสีสันนะคะเนาะนี่แหละค่ะสินค้าที่ขายดีบ่ขายดีบ่ดีค่ะ อยู่กับพรีเซนเตอร์นี่แหละค่ะถ้าพรีเซนเตอร์สวยงาม ผิวสวยผิวงาม แล้วก็คนก็อยากกินสินค้ายี่ห้อนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะได้ออกมางามคือนางเอกนะคะเนาะผิวสิได้งาม ผิวสวยคือพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนนี่ค่ะบ่แน่ค่ะสินค้ายี่ห้อนี้อาจสิขายดีอาจสิปังก็ได้ค่ะ ปังแล้วน้องสองคนก็ได้ได้ค่าตอบแทนหลายค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องสองคนมีงานปังๆรัวๆค่ะ แอดก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ